ห่างจากการสักมา2 ปี วันนี้ก็เลยต้องมาจัดที่ร้านสัก Hero Ink ก่อนอื่นนะ ตอนแรกอะช่างบีสักลูกค้าอีกคนนึงอยู่ แล้วก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาว่าวันนี้คิวว่างไหม ช่างบีก็เลยบอกว่างนะ แต่ว่าดึกๆหน่อยนะ โอเคไหมล่ะ ลูกค้าก็เลยบอกว่าได้ครับ แล้วเขาบอกว่าเขาติดตามร้านมานานมาก ก็เลยอยากมาสักกับทางร้านนะว่ามือจะเบาแค่ไหน เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้สักมานานแล้วไงห่างเข็มนานจ้า แล้ววันนี้นะสักตำแหน่งจุดเจ็บด้วยแหละ เล่นกลางอกเลย แล้วเป็นคนแบบเนื้อน้อยด้วยไง สะเทือนยันดูกก่อนอื่นช่างบีก็มาเคลียร์ผิวแล้วก็แปะแบบกันเลยค่ะ แล้วก็วัดให้มันตรงกลางนะ เพราะว่าเขามีแผนจะสักอีก แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามารอบนี้ตอนแรกจะสัก2ลาย แต่พอโดนลายนี้เข้าไปนะ เหมือนเขาว่าวันนี้จะเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ก็มันเจ็บอะเนาะ จุดนี้เต็ม10พี่ๆเพื่อนๆให้กันเท่าไหร่ดีคะ ส่วนตัวช่างบีก็ยังไม่เคยสักเหมือนกัน แต่เขาว่ามันเจ็บนะ สะเทือนยันกระดูกเลยอะแล้วตอนแรกนะ ลงเข็มทีแรกก็ชิวๆดีนะ พอสักได้สักพักนะ เริ่มกั้นใจช่วยช่างบีแล้ว หายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว แล้วพอลงเงานะ พี่เขาเริ่มมีเสียงด้วยแหละ เสียงแบบเซ็กซี่ขยี้ใจมาก แต่ถ่ายไม่ทันนะ เอาไว้จินตนาการกันเองแล้วกันนะ งานนี้เส้นเยอะซะด้วยสิ ทั้งเส้นตรงทั้งเส้นโค้ง ดีนะที่ลูกค้านิ่งให้ช่างบีมากเลย แถมกั้นหายใจไปพร้อมๆกันด้วยแหละ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้าใจช่างเนี้ยงานนี้ช่างบีใช้เข็ม 3RL ทั้งงานเลยนะคะ แล้วก็ส่วนลงเงานะคะ ช่างบีจะใช้ 7RM หมึกทำเงานะคะ ช่างบีใช้ฝาไซส์ M ค่ะ ฮาลา2หยดที่เหลือน้ำยามิก ส่วนตัวนะคะ ช่างบีชอบใช้ฮาลาในการทำเงาค่ะ ว่าเวลางานลอกนะมันจะดูเทาดูละมุนมากเลย พี่เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะคะว่าชอบไหม แล้วงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวเขามาจัดใหม่เขาว่าจะไปอีสานเขียวด้วยแหละอยากจะโชว์รอยสักไงเลยต้องมาสักก่อนได้มีเวลาให้แผลมันหายด้วย ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ไปแล้วนะพี่ๆทุกคนบ๊ายบายค่ะ